ขอบคุณเพจผู้แปล ฟีน่ามังงะสบายๆค่ะ พลังเวทให้ข้าหน่อยได้ไหม ถ้าข้าไม่สามารถฝึกพลังนั้นได้ในดินแดนดาวทั้งเจ็ดนี้ ก็ไม่มีผู้ใดที่สามารถฝึกพลังนั้นได้เช่นกัน ในดินแดนดาวทั้งเจ็ดน่ะ มีนิกายชวนเทียนเหมิน ยู่ซานจง อูจีเก๋อ หลิวลี่กง และหลวนเฟิง จงเป็นห้านิกายหลัก ส่วนเทียนเหมิน ยู่ซ่านจง อูจีเก๋อ หลิวลี่กง หลวนเฟิงจง ส่วนเทียนเหมินเป็นนิกายที่เชี่ยวชาญเรื่องฝีมือดาบเป็นอย่างมาก ยู่ซานจง เชี่ยวชาญในการปรุงยาอายุวัฒนะเพื่อรักษาคนป่วย และรับคนป่วยอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองเพื่อรอพักฟื้น อูจีเก๋อเป็นนิกายที่ลึกลับที่สุดแล้ว พวกเขามีความสามารถในการควบคุมจิตใจคนอื่น แต่ว่าพวกเขาจะไม่แสดงสีหน้าที่แท้จริงของพวกเขาให้ใครเห็นเลย หลิวลี่กง นิกายของพวกเขาก่อตั้งอยู่บนเกาะ ก่อตั้งโดยเทพหยุนไหล จึงมีความสามารถด้านการควบคุมพลังแห่งทารา ส่วนหลวนเฟิงจงของเราเป็นพวกที่ไม่สนใจเรื่องความรัก แต่ชอบมีพวกผู้ชายเข้ามาเอสพลังหยินของจากเราอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าพวกเราก็ไล่ตะเพิดไปทั้งหมดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วข้าเลยต้องใช้แรงไล่เจ้าพวกนั้นอยู่ทุกวี่ทุกวันลำบากเหลือเกิน และอีกอย่างหนึ่ง การที่เป็นบรรพบุรุษของหลวนเฟิงจงเนี่ย และข้าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นอสูรและสามารถฝึกตนจนแข็งแกร่งกว่าผู้ใดในดินแดนดาวทั้งเจ็ด จึงต้องป้องกันพวกหน้าหม้อแล้วยังต้องฝึกพลังเวทเพื่อจะสามารถอยู่ในจุดสูงสุดได้ เย่หยุนหลวน ผู้ฝึกพลังเวทแห่งหลวนเฟิงจง เพื่อจะทะลุขั้นการฝึกฝนของตัวเองนั้น เลยไปล่วงเกินลัทธิเต่าเข้า แต่ทันใดนั้น ในเมื่อทำผิดจารีตประเพณี นางก็เลยต้องรับกรรม ฝาแฝด คนส่งโอสถนี่มาต่างหากล่ะ หลงจินเหรอ นายหญิง ข้าน้อยแค่นำยาฟื้นฟูร่างกายมาให้นายหญิงเท่านั้นเองเจ้าค่ะ แต่ไม่คิดว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านเช่นนี้ ข้าน้อยสมควรตาย หลงจิน ผู้ปรุงโอสถฟื้นฟูร่างกายแห่งดินแดนดาวทั้งเจ็ด เอาละเอาละ แยกย้ายกันไปได้แล้ว ฮะ ข้าอยากอยู่กับลูกๆตามลำพัง เย่หยุนหลวน เล่ามาให้หมด พ่อของเด็ก คือใครกันแน่ ใครเป็นพ่อของเด็กก็ไม่สำคัญ เพราะถึงยังไง ข้าก็จะกินพวกมันเร็วๆนี้แหละ ข้าจะได้ทำลายลัทธิเต่าได้สักที <laughs> เออ ก็กินเลยเหรอ ต้องตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ หยุนหลวน ถ้าเจ้าอยากจะเพิ่มพลังเวทของเจ้า ข้าช่วยเจ้าได้นะ เจ้าจะฆ่าเด็กแบบนี้ งั้นแสดงว่าเด็กทั้งสองคนนี้ก็ต้องเกิดจากพลังของข้าสินะ แต่ท่านผู้เป็นอมตะ สิทธิ์ว่าวุ่นใจเหลือเกิน วันนั้นข้ากับนางแลกเปลี่ยนพลังกันอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กทั้งสองคนนี้ก็ต้องเกิดจากข้าแน่นอน ชายใดที่ได้เข้าใกล้นางก็อ่อนระทวยกันหมดทุกคนนั่นแหละ ใครจะอดใจไหว เพราะว่านายหญิงต้องการที่จะช่วยข้าเพราะฉะนั้นก็เลย ร่างกายของเจ้ามันแข็งกระด้างชะมัด งั้นเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเองก็แล้วกัน คืนนั้นที่ข้าได้นัดกับนางเอาไว้ มันเป็นความทรงจำที่ยากจะลืม ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าข้าจะมาถึงจุดนี้ได้ มันคือจุดสูงสุดของชีวิตแล้ว จากการประเมินแล้วเด็กทั้งสองคนนั้นน่าจะเป็นลูกของข้าอย่างแน่นอน เด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนข้าไม่มีผิด ผมขาว ผิวขาว ยังไงก็ต้องเป็นข้า หงุดหงิดเล็กน้อย แล้วพ่อที่ผิวสีเข้มนี่ก็มีลูกขาวไม่ได้เลยเหรอ ท่านยายก็ผิวขาว แถมพลังก็เยอะ ลูกก็แบบอาจจะได้แม่มาไง ลูกสาวมักจะเหมือนพ่อกันทั้งนั้น เจ้าไม่รู้เหรอ จะมาแข่งกับข้าเพื่อ เจ้า เด็กคนนี้มีพลังเวทคล้ายกับข้ามากเหลือเกิน พลังวิญญาณก็เข้ากันได้ดี นี่จะเป็นลูกของข้าแน่นอน พูดเพ้อเจ้ออะไรไม่ทราบ เด็กนี้พลังแข็งแกร่งกว่าเจ้าเยอะ จะเป็นลูกของเจ้าไปได้ยังไง เพ้อเจ้อชะมัดเลย เขาเป็นลูกของข้า ใครบอกเจ้ากัน เริ่มทำศึกได้ ใจเย็นๆกันหน่อยจะได้ไหมเนี่ย พอได้แล้ว เจ้าเด็กสองคนนี้สร้างความวุ่นวายซะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ที่รัก เด็กๆน่ารักจะตายไป จะไปสร้างความวุ่นวายได้ยังไง ยุนหลวน เจ้าคงจะไม่กินเด็กสองคนนี้จริงๆหรอกใช่ไหม ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ข้าจะมีพลังแข็งแกร่งกว่านี้ได้ยังไงกันล่ะ หรือว่า เจ้าจะเอาพลังเวทของพวกเจ้ามาให้ข้าแทนดี ทุกคนเลยเหรอ รวมกันทีเดียวเลยเหรอเนี่ย ข้าแล้วแต่นายท่านเลย ถ้าอย่างนั้น ข้าจะให้พวกเจ้าทุกคนเป็นพ่อของเด็ก พวกเจ้าจะว่าอย่างไร ขอเพียงแค่เจ้าไม่กินเด็ก ข้ายังไงก็ได้หมดเลย ข้าฝึกพลังเวทมา100 กว่าปี ก็เพื่อที่จะขึ้นไปเป็นใหญ่ และมีพลังเหนือใครในดินแดนนี้ พวกเจ้าก็ได้ใช้เวลาร่วมกับข้ามาหมดทุกคนแล้ว ยังไงก็ถือว่าเป็นพ่อของเด็กแล้วกันนะ จะแย่งกันไปทำไมเนี่ย พวกเจ้าว่าจริงไหมล่ะ <laughs>